เวลาซักด้วยมือ แล้วอยากเอามาปั่น
ค่ะ
หรือว่าซักซักไปเครื่องจบน้ำยังอยู่ในเครื่อง ให้เปิดเครื่องนะ
ค่ะ
ให้มันปั่นแห้งอย่างเดียว ดูนะมันจะมีคำว่าตรงนี้อ่า
ค่ะ
น่าจะอ่านลำบากหน่อย เนี่ยจะมีเขียนคำว่าเนี่ยยี่สิบสองนาที
ค่ะ
นะหรือว่าถ้าเกิดเป็นภาษาไทยก็คือ
เอาภาษาสุดท้าย
ล้างน้ำปั่นหมาดสปินทับลิน
ค่ะ
นะฮะ แต่ถ้าเกิดเรากดอย่างเงี้ยน้ำมันจะเข้ามาก่อน ให้แตะตรงนี้ออกก่อน
ค่ะ
มันจะเหลือแค่สิบสามนาที
อืม
นะฮะแล้วกดเริ่มมันจะถ่ายน้ำเสร็จแล้วมันก็จะบิด แห้งให้กรณีที่เราซักมือมา
ค่ะแล้วก็เรา
นะครับ
อ๋อซ้ำมือเสมาป่ามาได้ใช่ไหมคะ
มาปั่นกับเครื่อง
ได้ได้
โอ้ถือว่าทำไม่เป็นเดี๋ยวถ่ายรูปไว้
นะไม่เป็นไรก็คือทำแบบนี้
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปไว้ค่ะ
นะอย่าลืม สมมุติถ้าเราจะมาปั่นหมาดอย่างเดียวแป๊บหนึ่ง นะเปิดเครื่อง
เปิดเครื่อง
ซักมาหมุนมาตรง
หมุนมา
มันจะมีอันล่างสุดไหมครับ
ค่ะ
ช่างคนเดิม
สวัสดีครับ คนเดิม อ่าเราหมุนมามันจะมีอันล่างสุดเราไม่เอาใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้สองเบอร์สอง
มาอันนี้ ดูตัวเลขยี่สิบสองนาที
ยี่สิบสองได้ค่ะ
ยี่สิบสองนาทีเสร็จแล้วก็ต้องแตะตรงนี้ออกให้ไฟตรงนี้มันหายไป
ค่ะ
อ่ามันจะเหลือแค่สิบสามนาที
โอ้ จ้ะ
พอเหลือแค่สิบสามนาทีเนี่ยจะเป็นการบิดอย่างเดียว
ค่ะ
นะ หรือว่าน้ำค้างอยากจะเอาน้ำออกก็ใช้มาที่สิบสามนาทีเหมือนกัน
ค่ะ
สาม
โอเค นะ
อ๋อต้องแบบ นั่นอย่างนั้นเนี่ย
ใช่
ค่ะ
สรุปแล้วอะไรเขาไปติดคะช่าง
แค่นี้แหละ เหรียญครับ
เหรียญ
ถือว่าซื้อหมดเลย
ตัวนี้นะครับเครื่องอบ
ค่ะ
โอเคดีมากทำความสะอาดทุกๆครั้งนะครับทำความสะอาดทุกครั้ง
ค่ะ
ห้ามอบหมอนห้ามอบตุ๊กตา
แล้วโอโออยู่ค่ะ
<laughs> คืออะไรที่ห้ามอะไรที่ห้ามนี่ทำหมดเลยใช่ไหม
โอโอไม่ได้ใช่ไหมคะ ไม่ทำใช่ไม่ไม่มีใครรู้ค่ะ
<laughs> ไม่ใครรู้
ต้องโอได้อะไรคะช่าง
อ่าถ้าจะอบหมอนอบตุ๊กตาเขาจะมีที่ชั้นวางสั่งซื้อมาก่อน
อ๋อไม่โอไม่ได้ใช่ไหมคะค่ะหมอตุ๊กตา
อบไม่ได้ครับหมอนตุ๊กตาห้ามอบนะนะมันจะมีถ้าจะอบหมอนอบตุ๊กตาเขาจะมีชั้นวางเนี่ยเนี่ย จะมีที่ให้วางเพื่อเอาไปวางหมอนตุ๊กตารองเท้าอะไรที่เป็นก้อนลูกๆถ้าซักถ่ายถุงถนอมผ้ามาให้เอาถุงถนอมผ้าออกก่อนแล้วค่อยอบอย่าอบทั้งถุงถนอมผ้านะ โปรแกรมโปรแกรมโปรแกรมเนี่ยนะอันนี้เลือกความแห้งได้นะเนี่ยเนี่ยเลือกความแห้งได้เราจะแห้ง
อ่า
เคยใช้ไหม
แค่ไหน
ไม่เคยใช้
ไม่เคยใช้ไปตามตามโปรแกรมก็ได้ครับพวกนี้มัน
อืมใช่จำไม่ได้
เออพวกนี้มันจะค่อนข้างดีนิดนึง
อ่าอ่านหนังสือไม่ออก
มันฉลาดหน่อยเครื่อง นะมันจะเช็คความชื้นของเราให้เสร็จไม่ต้องทำอะไรมากแต่ตัวเนี้ยห้ามเลยนะครับห้ามลืมต้องทำก่อนและหลังตลอด
โอ้ทุกครั้ง
ทุกครั้งเลยก่อนและหลังเลยก่อนและหลัง
ถ้าเก็บไว้เยอะเลย ก็ก็ทำ
ก่อนอบหลังอบก่อนอบหลังอบทำทุกครั้งเลย
โอ้ โอ้ ทุกครั้งสะอาด
นะ ต้องทำนะไม่ทำเดี๋ยวปัญหาจะเกิดนะ
ค่ะ
แล้วเพราะว่ารุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นคอมเพรสเซอร์ตันไม่ได้เลยตันข้างในโอ้โหรื้อเยอะมาก
ค่ะ
นะถ้าเราดูแลมันก็จะไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเลย
ทุกครั้ง ค่ะค่ะค่ะ
นะครับ ก็มีเท่านี้
ตุ๊กตา